เดี๋ยวจะมีคำถามคำตอบนะครับที่
กระทรวงแรงงานนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วโครงการในวันนี้ทุกท่านแขกท่านผู้มีเกียรติรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนที่มาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นระยะเวลา เก้าสิบ
ท่านสสท่านขวัญเรือนดีทองเทียนทองนะคะท่านวดีนะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษาในนามของจังหวัดสระแก้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ
ภายระหว่างในประเทศและนอกประเทศสิ่งที่ประกันสังคมทำก็คือการสุขภาพที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นเราไม่ได้เกิดแล้วมีปัญหาแล้วเราค่อยดีไม่ว่าจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีในเรื่องของการฉีดนี้เป็นต้นไปอุ่นใจที่สองถ้าธุรกิจ
สามแล้วแต่ทำเถอะประกันสังคมดูแลชีวิตและก็สวัสดิการของคุณดังๆเอาไว้ตรงนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะคะและนอกเหนือจากบทบาท Health Ranger ร่วมด้วยช่วยสู้นะคะเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นจากขุนแก้วค่ะ ท่านอธิบดีกรมการจัดหางานนะคะท่านสมชมาสุคนค่ะ วันนี้เราตั้งใจมาก
พูดไปสักครู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ย ทำงานเชิงรุกแล้วก็ให้เราเป็นหน่วยงานนะคะของกรมจัดแล้วก็เออหรืออยากเป็นอาชีพอิสระนะคะวันนี้กรมพัฒนาเตรียมพร้อมอะไรบ้างคะ
ฝีมือเนี่ยไม่เพียงพอ
อ๋อ
หน้าที่เราคือหน้าที่นี้แหละครับเราต้องผ่านสอง
นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่หาดใหญ่ก็ดีหรือพวกเราเนี่ยเป็นชาวจังหวัดสระแก้วหรือตะเวนพื้นที่ชายแดนเนี่ยเราก็เจอปัญหาเรื่อง
พลภาพเสียชีวิตหรือกระทั่งในเรื่องกรณีว่างงานหรือชราภาพสิ่งเหล่านี้เรานำมาผนวกโดยโครงการเริ่มแรกเราต้อง
จะตอบว่าท่านคนที่ประกันสังคมจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วฉันต่างยังไงกับสามสิบบาทฉันได้สิทธิ์อะไรมากกว่าเขาไหมนะคะคือบอก
หรือในเรื่องของไตอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มเติมนอกจากสิทธิทางสปสชที่หลักประกันสุขภาพสามสิบบาทแต่สิ่งที่เราเพิ่มอย่างเช่นสิทธิประ
เดี๋ยวดิฉันจะให้สัญญาณนะคะและเราจะบันทึกภาพนาทีประวัติศาสตร์นี้พร้อมกันถ้าพร้อมแล้ว อุ่นใจ พูดคำนี้ปั๊บหน้าจะยิ้มสองสามอุ่นใจ
ที่ได้หรอ ขอกล้องนี้หน่อยนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับผม